ดูนะครับผมคุณแม่ใจดีครับผม ลูกชายคุณแม่เล่น แบบสบายๆเลย เพิ่งเอาออกจาก ตรงนี้ครับผมออกจากร่มเพราะว่าตรงนั้นร่มเริ่มถึงแล้วก็เลยเอาน้อง มัดเล่น ให้เล่นทรายตัวนั้นครับผม ครับ นานหายเจ็บขาแล้วก็เป็นแบบนี้ครับผมคุณแม่ <laughs> ลูกควานก็พาเดินเมื่อเช้าครับผมพาเดินออกกำลังกายแล้วก็เอายาอะไรทาให้ครับผมคุณแม่ เนี่ยครับดูคุณแม่ <laughs> ลูกชายคุณแม่ ผู้ทอง ผู้ทองเอ้ย เว้ยไม่สนอะไรเลยเล่นอย่างเดียวเลยคุณแม่แบบนี้แหละครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ